เราเป็นคนชอบจินตนาการอะเราก็จะเราก็จะจินตนาการเห็นมันแล้วว่ามันเดินมา อย่างเงี้ยแล้วแบบ อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเราก็ต้องกลัวแบบกลัวแล้วแบบเหมือนวิ่งมาช่วยนางเอกเราก็จะวิ่งยังไงวะให้มันเท่เหมือนในการ์ตูนเคยเห็นพวกการ์ตูนวันพีซที่มันสไลด์มาแล้วมีควันตามมา ป่ะแล้วทำได้จริงๆนะในเรื่องคือแบบเบรกเอี๊ยดตรงดินน่ะเงี้ยแล้วควันแบบ พอเห็นช็อตในในจอแล้วแบบเยโด <laughs> เหมือนในการ์ตูนเลยอะไรเงี้ยอย่างซูเปอร์แมนบินได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกมันง่ายไปมันเหมือนแบบทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยสไปเดอร์แมนมันยังมีความแบบต้องต้องชักใยต้องแบบว่าเหมือนต้องหาที่เกาะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันดูท้าทายดีอะไรเงี้ยครับแต่เป็นคนคนกลัวความสูงมากนะเคยเคยคิดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยกูอยากเป็นสไปเดอร์แมนได้ไงวะไปไอ้ตึกไอ้นั่นนะที่เขาถ่ายรูปที่เป็นพื้นใสๆอะไม่กล้าลงไปอะ <laughs> แบบโอ้โหสูงใช่ไหม น่าจะเป็นมาเอ่อแมลงสาบแมนมากกว่า
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน คงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโก ไอ้หนุ่มมาดโก ถ้าเป็นฮีโร่น้อง
ชอบมาเวลมากครับ จริงๆก๊อฟเริ่มชอบมาเวลชอบจากสไปเดอร์แมนก่อน เพราะก๊อฟรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงกับเรา คือก๊อฟรู้สึกว่าในสมัยเรียนก๊อฟไม่ได้เป็นเด็กพิเศษแบบเด็กเท่เด็กเด็กแก๊งแบบ bad boy หรือแบบ cool cool อะไรเงี้ยก๊อฟรู้สึกก๊อฟเป็นหางแถว ก๊อฟเป็นเด็กเนิร์ด เด็กเนิร์ดที่แบบ โอเคก็ไม่ได้เนิร์ดจัดขนาดนั้นอะเออ ก็แบบ เล่นกีฬาบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบไม่ได้เป็นเด็กแบบเท่อะไรเงี้ยก็อาจจะมีโดนแกล้งบ้างนะรุ่นน้องแบบเดินมาหาเรื่องเลยฮะแล้วหมั่นไส้ก๊อฟเดินมาชนไหล่ก๊อฟเงี้ยแล้วก็แบบหันหน้ามาทำใส่เงี้ยตัวเล็กกว่าด้วยนะทำหน้าเงี้ย ก๊อฟแบบเชี่ยอะไรวะ <laughs> ทำอะไรให้เนี่ยไปทำอะไรให้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบ เรามีความเป็นแบบปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่แบบเออไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่โดดเด่นใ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 นสายตาคนอื่นแต่ว่า วันหนึ่งเรา <laughs> โดนกัดเป็นสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย <laughs> วันหนึ่งเราเป็นนักร้องอะไรเงี้ย เอออยู่ดีก็เป็นกอล์ฟไมค์ จริงๆมันมีพลังพลังหลายๆแบบมากที่แบบ อย่างซูเปอร์แมนบินได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกมันง่ายไปมันเหมือนแบบทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยสไปเดอร์แมนมันยังมีความแบบต้องต้องชักใยต้องแบบว่าเหมือนต้องหาที่เกาะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันดูท้าทายดีอะไรเงี้ยครับแต่เป็นคนคนกลัวความสูงมากนะเคยเคยคิดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยกูอยากเป็นสไปเดอร์แมนได้ไงวะ น่าจะเป็นมาเอ่อ แมลงสาบแมนมากกว่า คืออย่างที่บอกกับชอบสไปเดอร์แมนมากแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ยุคโทบี้แม็กไกวร์ตั้งแต่แอนดรูว์การ์ฟิลด์แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขา reboot ทุกครั้งเลยทำไมมันถึงต้องแบบ reboot ใหม่ตลอดแล้วพอสุดท้ายเขาจับมารวมกันอ่ะก็รู้สึกว่าแบบ โอ้พระเจ้าคือแบบ ความฝันในวัยเด็กที่แบบมันมากกว่าความฝันที่แบบว่าได้เห็นสามสไปเดอร์แมนรวมตัวกันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกชื่นชมในทีมงานการทำ production ว่า ไอเดียเขาบรรเจิดมากเขาสามารถเอาอะไรที่แบบคิดว่ามันจะจบไปแล้วอะ แต่เขาขุดมันกลับมาแบบให้มาอยู่ในในหนัง ของยุคสมัยของ gen นี้แล้วทำให้กลายเป็นดึง ดึงนักแสดงสองคนนั้นกลับมาอีกครั้งเหมือนขุดเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยอืม ซึ่งแบบดีมากเลยฮะ
ถ้าเป็นอะไรไม่มากก็รับยาฆ่าเชื้อไปทานก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ครับ ตอนแรกไม่เอาเลยตอนแรกแบบแบบติดติดช่วงเป็นนักร้องครับเพราะแบบทำไมต้องไปแสดงด้วยทำไมต้องไปเค้นอารมณ์ในเวลาที่เราไม่ได้อยากแบบรู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ยครับแต่เราก็แบบ เออหรือแบบกูเปิดใจดูสักตั้งวะเราก็เลยลองดูเราก็เลยแบบอ่ะลองเปิดดู แล้วก็ไปลองทำมันอะไรเงี้ยเพราะจริงๆตัวกอล์ฟเอง nature ของกอล์ฟคือค่อนข้างแบบเฮ้ยอยากลองทำสิ่งใหม่ๆอยู่อะไร explore สิ่งต่างๆก็เลยแบบ อ่ะเอาวะลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยมีโอกาสได้ไป เล่นละคร เรื่องแรกซึ่งเล่นได้กากมากบอก <laughs> บอกเลยคือประมาณว่าแบบ เป็นการก้าวเข้าไปในสู่การเป็นนักแสดงครั้งแรกเราเป็นคนที่มาจากสายเพลงเราจะค่อนข้างแบบ ธรรมชาติเต็มที่มากๆแบบว่าแบบมันเลยคอนฟ lict กันในหัวอะไรเงี้ยแล้วมันมันเลยทำให้งานออกมาไม่ค่อยโอเคแต่หลังจากนั้นน่ะเราก็เริ่มแบบได้ดูตัวเองแล้วก็เริ่มเหมือนปรับมาเรื่อยๆให้เข้าใจว่าแบบเออการแสดงมันต้องแบบมีแบบมุมกล้องนะหันฝั่งนี้ต้องมารับฝั่งนี้อะไรเงี้ยคือคือโชคดีอย่างหนึ่งคือแบบเป็นคนที่แบบมองเห็นความผิดพลาดของตัวเองว่าตรงไหนอะไรมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็เลยสามารถ pick up มันได้เร็วอะไรเงี้ยครับอืมก็เลยเลยค่อยๆพัฒนามันขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ จริงๆบทที่ท้าทายกอล์ฟมากกอล์ฟรู้สึกว่าใส่เต็มมากคือเอ่อซีรีส์สั้นเป็นชื่อเรื่องว่าคำพูดที่หายไปครับ
คุณลองคิดถึงแม่กับน้อง ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอเขาอ่ะ คุณอยากจะพูดอะไรกับเขา
เป็นซีรีส์แบบดราม่ามากที่ทำให้บอกตัวเองว่าจะไม่อยากเล่นแบบนี้อีกแล้วเพราะทรมานเหลือเกินจริงๆแล้วเป็นคน
พี่พีท
sensitive มากอะไรเงี้ยแล้วไอ้เรื่องนี้บทมันค่อนข้างแบบมันเศร้ามากแล้วมันทำให้เราแบบ down ไปอยู่ช่วงนึงเลยมันเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่หยุดพูดไปเลย เพราะว่า คำพูดเขาทำร้ายคนที่เขารักก็เลยเหมือนหยุดพูดไปเลยแล้วก็แบบเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยร้องไห้หนักมากเรื่องนั้นคือแบบร้องนอนร้องไห้น้ำตาไหลตาลอยขี้มูกยืดอะไรเงี้ยแบบคือสำหรับกอล์ฟเวลากอล์ฟแสดงกอล์ฟจะ เทียบเคียงความรู้สึกอะเหมือนว่าถ้าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเราแต่เราต้องเศร้ากับมันอะเราจะเอาอีกเรื่องนึงที่เราเศร้าอะดึงเข้ามาใส่ในความรู้สึกเรา convert มันออกมาเป็นเรื่องนี้ แล้วมันทำให้ เหมือนคนที่แบบนึกแต่เรื่องเครียดๆนึกแต่เรื่องเศร้าๆเอาเข้ามาใส่ตัวเองอะ มันทำให้เราแบบ ถึงบอกว่ามันมัน down มากช่วงนั้นอะไรเงี้ยเออแล้วรู้สึกว่า เล่นอะไรแบบนี้มันค่อนข้างแบบใช้พลังสูงมากอะไรเงี้ยอืมเรารู้สึกว่าพอไปแสดงเรื่องนี้มันเหมือนได้ up level ตัวเองในในฐานะนักแสดงขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งอะครับอืมซึ่งซึ่งมันทำให้การแสดงเรื่องอื่นๆมันมันมันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
เจ้าถิ่นอย่างพี่อ่ะไม่กลัวบ้างเหรอไอ้ที่ชาวบ้านเขาบอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยเจ้าที่แรงนะพี่
LEIO จริงๆแล้วเกี่ยวกับแย้ครับแย้ยักษ์ที่มันมันหลบซ่อนอยู่ในทุ่งตะวันแยงที่แบบเหมือนที่แห้งแล้งมากครับแย้มันจะอยู่ในที่อีสานที่แถวๆแบบนี้อะไรเงี้ยครับมันอาจจะจำศีลอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราไปไปปลุกมัน คือคนไม่ได้ทำมานานละไอ้ที่แบบทำแบบ ซี จี แบบจริงจังแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ประเทศไทยมีอะไรแบบนี้ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆมันจะได้มีอะไรใหม่ๆออกมาแบบนี้อีกอะไรเงี้ยเพราะว่าหนัง ซี จี บ้านเราน้อยมากพอเขามาคุยกับก๊อฟว่าเขามีโปรเจกต์เนี้ยก๊อฟก็เลยบอกเขาว่าเออก๊อฟเล่นนะ ก็เลยก็เลยรับ แล้วก็พี่ก็มา present ให้ก๊อฟแบบโหมันแย้มจะเป็นตัวแบบนี้นะมีสีแบบนี้เกล็ดเกิดอะไรคือคนไทยเก่งนะพี่รู้สึกว่าแบบเราไปได้ไกลเพียงแต่ว่าเราก็ต้องแบบสนับสนุนกันถ้าก๊อฟได้มาเล่นเรื่องนี้ก็รู้สึกเหมือนก๊อฟเป็นส่วนหนึ่งไม่ว่าเป็นส่วนเล็กๆหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่แบบได้อยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วมันเป็นหนังที่แบบวนกลับมาอีกรอบของ gen นี้ที่มาช่วย push ความเป็นหนัง ซี จี ให้มันให้มันกระตุ้นคนอื่นเขาอาจจะแบบเห็นค่ายอื่นเห็นเฮ้ยค่ายนี้ทำว่ะเฮ้ยทำบ้างดีกว่ามันเป็นการทำให้แบบยุคนี้มันสนุกสนานขึ้นกับการทำหนัง ซี จี อะไรเงี้ยครับเพราะว่าหนึ่งคือค่ายที่ทำหนังนี้ก็คือเนรมิตหนังฟิล์มใช่ไหมเขาทำ โฟร์ Kings มา successful มากก็รู้สึกว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นการแบบ budget การทำ production หรือการที่เขาจะทำ marketing ต่างๆเนี้ยก็ว่าผสมผสานกับ passion ของการทำของคนบริษัททำ ซี จี ที่มันแบบมาเต็มมากทั้งคู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าต้องดีในระดับหนึ่งครับต้องช่วย push กันไปได้ดีครับ พร้อมมากผมแบบเวลาผมดูหนังพวกหนังฝรั่งผมดู bloopers ดูแบบไอ้เบื้องหลังตลอดที่เขาทำเป็น ซี จี ดูทุกเรื่องเลยครับดูทุกเรื่องก็แบบตั้งหน้าตั้งตารอมานานแล้วก็แบบวันหนึ่งแบบจะอยากมาอยู่ใน production ที่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกครั้งที่เขาขึง green ขึ้นใหญ่ๆเราจะรู้สึกแบบ มีความสุขมาก <laughs> กูได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคิดคิดอย่างงี้เราเป็นคนชอบจินตนาการอะเราก็จะเราก็จะจินตนาการเห็นมันแล้วว่ามันเดินมาแบบ อย่างเงี้ยแล้วแบบ อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเราก็ต้องกลัวแบบกลัวแล้วแบบเหมือนวิ่งมาช่วยนางเอกเราก็จะวิ่งยังไงวะให้มันเท่เหมือนในการ์ตูนเคยเห็นพวกการ์ตูนวันพีซที่มันสไลด์มาแล้วมีควันตามมา ป่ะเงี้ยเราก็ต้องวิ่งมาให้ได้อย่างเงี้ยแบบวิ่งมาแล้วเบรกแล้วทำได้จริงๆนะในเรื่องคือแบบเบรกเอี้ยตรงดินอ่ะเงี้ยแล้วควันแบบ ก็ต้องมีทักษะ skill นิดนึงเพราะว่าทำเล่น stunt เองด้วยอะไรเงี้ยครับพี่เขารู้อยู่แล้วว่าก๊อฟชอบไงพวก stunt พวกอะไรพวกเนี้ยมีอันนึงที่แบบให้กระโดดอัดรถอ่ะ <laughs> พี่เอาตรงนี้ใช่ไหมเอาตรงหน้ากระโปรงรถใช่ป่ะโอเคก๊อฟเล็งละวันนี้กูเจ็บหลังด้วยทำไงดีเนี่ยอืมต้องเอาหลังลงใช่ไหม อืมโอเคขอขอสักขอสัก take เดียวนะพี่นะโอเค เล็งแล้วก็วิ่ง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 กระโดดท่าเดียวกันแต่คราวนี้ไม่ลงพื้นนะเอาหลังลงรถปักแล้วก็ให้ลงเบาะอีกทีนึงอะไรเงี้ยอืม
เจ็บไหมครับ
เจ็บดีครับ <laughs> ถามได้ <laughs> เจ็บอยู่ มัน real กว่าครับ มันเหมือนก็บอกพี่เขาบอกว่าพี่ถ้าถ้างั้นแบบ stunt คือพี่เอาเป็น long take ไปเลยนะ แบบไม่ต้อง cut เลยนะ แบบให้มันปึ้งลงมาแล้วเหมือนแบบให้ให้มันเห็นหน้ากอล์ฟว่าว่าแบบกระโดดเข้าไป
ครูซอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ทอมครูซก็โหดไป <laughs> กระโดดข้ามตึกขอทำประกันไว้ก่อนนะ <laughs> กอล์ฟชอบมากเลยตรงที่เขาสร้างหัวเป็นหัวแบบหัวแย้ยักษ์ครับสีฟ้า ซึ่งแบบเราก็ขึ้นไปเกาะอะไรเงี้ยแล้วตอนที่พี่เขาบอกว่านี่เขาถ่ายเพิ่มนะครับถ่ายเพิ่มเขาทำของมาครับแล้วพอเขาส่งรูปมาให้ดูแบบว้าวมันยิ่ง green screen อีก <laughs> ได้ได้ขึ้นไปอยู่บนหัวแย้ยักษ์แล้วมีคน control ให้มันเหมือนหัวมันสะบัดสะบัดอย่างเงี้ยเราขึ้นไปเกาะอะไรเงี้ยครับ ก็อันนั้นก็สนุกดีเหมือนเหมือนได้เล่นเครื่องเล่นเนี่ยมันเป็นการแสดงที่กอล์ฟรอมานานแล้วอะไรโอแบบ กอล์ฟอยากเล่นกับสัตว์ประหลาดกอล์ฟอยากเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็น เราอยากมาเห็นทีหลังว่าเขาทำเสร็จออกมาแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ยังก็ยังรู้สึกว่ามีความอย่างนั้นอยู่นะครับเหมือนเวลาแบบเหมือนเวอร์ชั่นโตของพวกเขาอะถ้าถ้าแต่ก่อนเราเด็กกว่านี้เราก็จะแบบ บ้าๆบอๆแบบ hyperactive อะไรเงี้ยกับกับในกลุ่มเพื่อนๆแต่พอเราโตขึ้นเราจะมีความนิ่งขึ้น แต่ถามว่ายังแบบมีความสนุกอยู่ไหมในตัวเองก็ก็ยังมีความสนุกอยู่อะไรเงี้ยครับแต่แต่ว่าถามว่าเวลาเรามุ่งมั่นที่จะทำอะไรเราก็ มุ่งมั่นไปทางนั้นอะไรเงี้ยครับอืมใช่แต่แต่ว่าแบบในตอนเด็กมันจะมีความมุ่งมั่นที่แบบว่าไม่สนใจอะไรรอบข้างเลยแบบ ถ้าอยากจะทำอย่างสิ่งนี้แล้วอะเราจะต้องพุ่งไปสิ่งนี้ให้ได้โดยไม่ดูเหตุผลรอบข้างเลยอะไรเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นแล้วอะ เราจะพุ่งไปในสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราชอบหรือเราอยากทำอะเราจะมององค์ประกอบโดยรวมด้วยว่าว่ามันสมเหตุสมผลไหมอะไรเงี้ย ในระหว่างทางที่เราจะไปถึงจุดจุดนั้นอะไรเงี้ยครับอืมจริงๆที่เปิดใจนี่เพราะเพราะแบบการ์ตูนนะการ์ตูน เพราะว่าแบบอยากอยากเล่นในหนังพวกแบบ ซี จี หนังซูเปอร์ฮีโร่อะไรพวกเนี้ยหนังปล่อยพลังอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบถ้ามีโอกาสได้เล่น หนังที่มันมีพลังอะไรเงี้ยก็คงแบบ ก็คงเป็นสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราเปิดใจการแสดงเลยอะไรเงี้ยครับมันเป็นความฝันของนักแสดงทุกคนเนาะว่าแบบวันหนึ่งถ้าแบบได้ไปอยู่ใน production อะไรที่มัน ที่มันว้าวแบบนั้นอะไรเงี้ยเราคงแบบ ภูมิใจแล้วก็เก็บเก็บงานชิ้นนั้นไว้เป็นแบบไปบอกต่อลูกหลานเราว่าเฮ้ยลูกๆครั้งหนึ่งแบบพ่อเนี่ยเคยอยู่ในหนังแบบนี้นะเว้ยเฮ้ยหนังแย้เลยด้วยสัตว์ประหลาดยักษ์นะเว้ยเฮ้ยไง ครับผมก็เอ่อ <laughs> อยากโดนแย้แดกไปดูไปรู้ที่โลก <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ก็คือว่าอันเนี้ยครับ เรื่อง LEIOโคตรแย้ยักษ์ก็เป็นเป็นชิ้นงานหนึ่งที่กอล์ฟรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเองหรือผู้ผลิตที่เนรมิตหนังฟิล์มกับ Fat Cat นะครับที่ทำ ซี จี เนี่ยทุกคนแบบตั้งใจและมี passion มากในการที่อยากจะขับเคลื่อนภาพยนตร์ไทยเชิงแบบ Monsterverse ที่เป็นแบบสัตว์ประหลาดเนี้ยในให้มันแบบก้าวหน้าไปอีกอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ ตลาดจะได้คึกคักแบบหนังไทยจะได้แบบเฮ้ยมีอะไรให้แบบน่าสนใจในหลายเรื่องมากขึ้นอะไรเงี้ยอยากให้แบบเออลองลองเปิดใจลองมาดูหนังไทยดูว่าเราก็เราก็มาไกลในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยเราเชื่อว่า ถ้าเราตั้งใจทำดีๆว่ามันสามารถผงาดไปสู่สากลได้ครับ ฝากด้วย LEIOโคตรแย้ยักษ์ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ครับ